กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นำโดยว่าที่ร้อยตรีอนุภาพเกษรสุวรรณ อธิบดีกรมการท่องเที่ยว ได้จับมือกับการรถไฟแห่งประเทศไทย และองค์กรพันธมิตร ได้พาสื่อมวลชนลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อตรวจเยี่ยมและมอบตราสัญลักษณ์ WC OK ย่อมาจาก Water Closet ซึ่งมอบให้แก่ห้องน้ำสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวที่สะอาดได้มาตรฐาน พร้อมเร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ ซึ่งว่าที่ร้อยตรีอนุภาพได้กล่าวว่า โครงการรณรงค์ห้องน้ำสาธารณะสะอาดเพื่อการท่องเที่ยว จะบูรณาการความร่วมมือสร้างเครือข่ายในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กับการต้อนรับ หรือให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว วัด ชุมชน ร้านค้า ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า ตลอดจนผู้ให้บริการขนส่ง และยวดยานพาหนะ อาทิ สนามบิน สถานีขนส่ง รถทัวร์ รถไฟ และปั๊มน้ำมันเป็นต้น นอกจากนั้นยังร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ดูแลและพัฒนาห้องน้ำให้สะอาด ถูกหลักอนามัย สะดวก เพียงพอปลอดภัย ได้มาตรฐาน อีกทั้งกรมการท่องเที่ยวยังให้การสนับสนุน การสร้างและพัฒนาห้องน้ำที่ได้มาตรฐานในแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย